ค่ะพบกับช่องแม่ค้าสายคมค่ะวันนี้นะคะแม่ค้าจะมานำเสนอมีดพร้าหวดค่ะ พร้าหวดนะคะใช้สำหรับงานในงาน ตามทุ่งตามนาได้นะคะใช้ สำหรับเข้าสวนได้ค่ะ มีดพร้าหวดด้ามบ้องนะคะ ก้นมันสามารถต่อกับไม้ยาวได้ค่ะเอาไว้เกาะหรือว่าฟันไม้ที่อยู่บนที่สูงได้นะคะหรือว่าใช้แบบ เกี่ยว หญ้าค่ะใช้เกี่ยวหญ้าหรือว่าฟันหญ้า มาดูเล่มแรกเลยนะคะเล่มแรกเป็นเล่มเล็กนะคะใบกว้าง2นิ้ว2 นิ้ว 4 หุนใบยาว7 นิ้ว 5 หุนสันหนา5 มิลน้ำหนักอยู่ที่450 กรัมนะคะ ด้ามจับอยู่ประมาณ5 นิ้วค่ะ ความคมนี่พอๆกับมีดพร้าอีโต้อะไรเลย เล่มแรกนะคะ ให้ราคาอยู่ที่500 บาทค่ะ แล้วก็ต่อไปเล่มที่2ค่ะใบกว้าง2 นิ้ว 5 หุนใบยาว8 นิ้ว 2 หุน สันหนา5 มิลน้ำหนัก550 กรัมนะคะ ด้ามจับประมาณ5 นิ้วค่ะ ต่อไม้ยาวได้ ว้า เล่ม1กับเล่ม2นะคะราคาอยู่ที่500 บาทค่ะ ต่อไปเล่ม3ค่ะจะใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึงนะคะใบกว้าง2 นิ้ว 2 หุนใบยาว9 นิ้วสันหนา8 มิลน้ำหนักอยู่ที่700 กรัมค่ะ ด้ามจะประมาณ6 นิ้วนะคะเล่มนี้ เล่มที่3เล่มที่3นี้นะคะราคาอยู่ที่600 บาทนะคะ ต่อไปเล่มสุดท้ายเล่มที่4ค่ะเล่มใหญ่มากนะคะ ใบกว้างอยู่ที่3 นิ้ว 1 หุนใบยาวอยู่ที่10 นิ้วสันหนา8 มิลน้ำหนัก800 กรัมนะคะเล่มนี้ ด้ามจับประมาณ6 นิ้วค่ะ ต่อก้นได้นะคะ เล่มนี้พ่นสีเรียบร้อยแล้วนะคะถ้าพี่ๆอยากได้พ่นสีเดี๋ยวจะพ่นสีให้ทุกเล่มนะคะกันสนิมด้วยค่ะ เล่มที่4นะคะใหญ่สุดเลยค่ะเล่มนี้นะคะอยู่ที่ราคา700 บาทนะคะ ส่งฟรีทุกเล่มเลยนะคะสนใจติดต่อมาได้เลยค่ะที่ 062-950-7582 หรือแอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะคะ วันนี้ เป็นมีด จากเหล็กแหนบค่ะ เรียกว่ามีดพร้าหวดเสียบตูดได้นะคะต่อตูดได้ค่ะ มีทั้งหมด4เล่มนะคะสนใจติดต่อมาได้เลยนะคะหรือทักแอดไลน์ได้เลยค่ะวันนี้แม่ค้าขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ